ความโดดเด่น ของหนุ่ม สิบสอง ราศี วันนี้ก็จะมาพูดถึงกันนะครับว่าผู้ชายหรือหนุ่มที่เกิดในแต่ละราศีจะมีความโดดเด่นและมีจุดแข็งอะไรกันบ้าง สิ่งดีๆที่คนเรามีบางทีมันก็มาจากการที่ถูกเลี้ยงดู หรือบางคนก็มาจากธรรมชาติ ลักษณะธรรมชาติแบบนี้เป็นการผสมผสานครับ แต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงลักษณะที่โดดเด่นหรือเป็นจุดแข็ง ตามราศีเกิด ซึ่งใน สิบสอง ราศีเนี่ย ผู้ชายหรือหนุ่มๆในแต่ละราศีก็จะมีจุดโดดเด่น จุดแข็งใน ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง เราไปเริ่มเลยนะดีกว่าครับ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน ราศีเมษเนี่ยเขารู้ว่าความกระตือรือร้นที่เขามีเกี่ยวกับการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ มันสร้างแรงบันดาลใจได้เป็นอย่างดี มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทุ่มเทให้กับสิ่งที่ตามมา แต่เขาน่ะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นเช่นนั้น และความสามารถในการจบสิ่งที่เขาเป็นคนริเริ่มเอง นั่นก็เป็นมากกว่าแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนั่นเอง ลักษณะราศีเมษก็คือจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วก็สามารถที่จะปิดโปรเจกต์นั้นได้สำเร็จนั่นเอง ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม ลักษณะของราศีพฤษภ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่มีค่าที่สุดสำหรับเขา ความล้มเหลวและการถอยหลังไม่มีความหมายสำหรับเขา เขาจะติดตามจนกว่าเขาจะได้ และนั่นก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จในที่สุด พูดง่ายๆว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ถึงจะล้มเหลวยังไงก็ตามเขาก็จะพยายามจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จนั่นเอง ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน เมื่อชาวราศีมิถุนปรากฏกายขึ้น สถานการณ์ใดๆก็จะเริ่มดีขึ้น เขาทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ มีคุณค่า เมื่อเขาได้พูดคุยกับคนเหล่านั้นแล้ว เขาก็ทำให้คนเหล่านั้นน่ะรู้สึกว่ามีคนรับฟัง มีคนที่จะเข้าใจเขา พูดง่ายว่าราศีมิถุนเนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขามีค่า เนื่องจากมีคนรับฟังเขา มีคนเข้าใจเขานั่นเอง เนี่ยเป็นลักษณะที่โดดเด่นของหนุ่มราศีมิถุน ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ลักษณะของชาวราศีกรกฎ คือความเห็นอกเห็นใจที่เป็นธรรมชาติของเขา เป็นของขวัญที่ส่งมาบนโลกใบนี้ ในขณะที่คนอื่นนั้นพยายามจะแบ่งแยกคนออกจากกัน แต่เขาก็จะใช้ความรักและความเอาใจใส่รวมคนเข้าไว้ด้วยกัน บอกเขาว่าอย่าเขินอายในความที่คนมีใจอบอุ่น และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักและการเอาใจใส่ ชาวราศีกรกฎมันก็จะมี character บางอย่างก็คือความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจถึงธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่มีความโดดเด่น แล้วก็เป็นจุดแข็งของชาวราศีกรกฎเลยทีเดียว เขาก็จะใช้ความรัก ความเอาใจใส่ ในการที่จะรับรู้หรือเข้าใจคนคนหนึ่งนั่นเองครับ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม การมองโลกในแง่ดีของเขานั้นเป็นเรื่องที่ดีงาม และมันก็ช่วยกระตุ้นผู้คนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในด้านบวก เขามองเห็นความเป็นไปได้เสมอๆ เขาไม่มองว่าเป็นความพ่ายแพ้ และเขาจะไม่ให้เรื่องลบๆมาเอาชนะได้โดยเด็ดขาด พื้นฐานของชาวราศีสิงห์หรือหนุ่มหรือผู้ชายที่เกิดราศีสิงห์เนี่ย ความโดดเด่นหรือจุดแข็งก็คือเป็นลักษณะคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็พวกนี้เป็นแรงกระตุ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองในเชิงบวก ราศีกันย์ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง กันยายน เขาจำเป็นต้องรู้ว่าเขาเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะวิ่งมาหา เมื่อต้องการที่จะระบายหรือขอความช่วยเหลือ เพราะเขาเป็นคนที่รับฟังอย่างเต็มใจอยู่เสมอ ให้คำปรึกษาที่ดีเมื่อต้องการ ถึงแม้แต่การกอดหรือปลอบประโลม เขาเป็นที่พึ่งของคนอื่น และความเชื่อถือได้ การพึ่งพาได้ของเขา เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุด พูดง่ายว่าหนุ่มชาวราศีกันเนี่ย จุดแข็งของเขาก็คือ เป็นคนที่ใครๆหลายๆคนเนี่ย อยากจะเข้ามาหาเพื่อมาระบายขอความช่วยเหลือ พูดง่ายเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในการพึ่งพาได้นั่นเอง ราศีตุล ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม วิธีที่ชาวราศีตุลทำก็คือทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดกลับมาสู่ความสงบสุข ไม่เพียงแต่มีความจำเป็นสำหรับโลกเท่านั้น แต่เขายังมีชีวิตชีวาต่อทุกๆคนด้วย เขาสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ สิ่งสิ่งหนึ่งในหลายๆแง่มุม ทำให้เขาช่วยคนอื่นหาทางออกได้ เขาเป็นคนที่มีความเป็นนักการทูต โดยไม่เกี่ยวกับการเมืองใดๆ และไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงไปมากกว่าการคอยรักษาสิ่งต่างๆ ให้สมดุลและอยู่ในความกลมเกลียว ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ความมุ่งมั่นแน่วแน่ของเขาเนี่ยจะทำให้เขาไปได้ไกลในชีวิต เขาใช้แรงทั้งหมดที่มีในการรักษาคำพูดอย่างยิ่งยวด ดังนั้นเขาจะไม่สัญญาถ้าหากเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้ และเขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้คำพูดนั้นเป็นจริง พูดง่ายว่าราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนรักษาคำพูดเมื่อไหร่เขาตบปากรับคำแล้วเขาก็ต้องทำให้ได้ ราศีธนูผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ราศีธนูมีเซนส์ที่มีความแม่นยำในการหยั่งรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ทำให้เขาเป็นคนพิเศษ เขาไม่ทำอะไรที่เขารู้อยู่แก่ใจว่ามันผิดหรือมันจะทำร้ายใคร แม้ว่ามันจะทำให้เขาต้องตกที่นั่งลำบาก ความดีงามที่สุดของหนุ่มราศีธนูก็คือความซื่อสัตย์ในระดับมงกุฎเพชร เช่นนั้นนั่นเอง ราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ ถึง สิบเก้า มกราคม ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง และทำให้ทุกคนทำงานด้วยกัน เพื่อแก้ไขปัญหาและความท้าทายที่ผ่านเข้ามา เขาเป็นผู้นำที่มีจริยธรรมในการทำงาน ซึ่งมันกระตุ้นให้คนอื่นพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาเป็นคนที่มีความฉลาดและรู้ว่าอะไรที่ต้องทำ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเลือกที่จะเชื่อตามสัญชาตญาณตัวเอง เขาก็ไม่เคยผิดพลาดเสียเลยด้วยซ้ำ ราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ เขาจำเป็นต้องรู้ว่าการที่เขามองหาทางเลือกอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางกลับบ้านใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆนั้น ไม่ใช่สัญญาณที่บ่งบอกเขาเป็นพวกมีความสนใจสั้น หรือเป็นพวกไม่เชื่อสิ่งเดิมๆ เวลาที่เขาคิดนอกกรอบ เขาก็จะแสดงให้เห็นถึงพลังใจที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ ให้กับโลกนี้ แล้วก็มาถึงราศีสุดท้ายกันครับ ราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม ราศีมีน การเป็นคนใจดีไม่ได้แปลว่าเป็นคนอ่อนแอ ในเวลาที่เขาแสดงถึงความเห็นอกเห็นใจและความใจดีต่อผู้อื่น นั่นคือเขากำลังแสดงถึงพลังจากข้างใน ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้คนที่รักมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เขายังเป็นตัวอย่างที่วิเศษให้กับคนอื่นอีกด้วยนั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความโดดเด่นของหนุ่มทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในแต่ละราศีเนี่ยก็จะมีจุดเด่นจุดแข็งที่แตกต่างกันออกไป ก็เชื่อว่าถ้าเราเข้าใจรับรู้ว่าจุดแข็งหรือความโดดเด่นของเราคืออะไร ก็อาจจะเปล่งพลังในด้านนั้นให้มากเป็นพิเศษก็ได้ครับ ซึ่งมันน่าจะมีประโยชน์กับคนรอบข้าง แล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับตัวเราด้วยนั่นเอง วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับความโดดเด่นของหนุ่ม สิบสอง ราศี